เอ้า มากินลาบงัวร้านแม่กรแบบถือกล้องประคองชีวิตพี่น้องผม รายการนี้บ่ต้องห่วงเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องอาจสิเบิ่งว่าบ่าวมีเลียนแบบช่องบางช่อง บ่ได้เลียนแบบเด้อครับเด้อ บ่าวมีตั้งใจเฮ็ดให้มันคือเลยพี่น้อง พอขอเฮาขอพี่น้องผม คันมันแพงเฮาก็บอกว่าต้นทุนเฮาบ่ถึง เฮาก็ขอซิม ได้แน่นอนพี่น้องผม เอาคือจังนี่ลาบเนี่ยครับ มาเด้อ มาเด้อ นายอัน บ่แม่นไอ้นี่ นี่เป็น FC นายอันนี่นี่ เดี๋ยวมันสิว่าบ่าวมีล้อเลียน ขอโทษหลายๆ นายอัน แต่ว่านายอันเป็นไอดอลของบ่าวมีเนาะครับเนาะ เอาเป็นซอยจุก่อนซะเบื้องต้นกัน ราคาเดียวกันเจคุณ เอาซอยจุ แล้วก็เอา โอ้ย เพียแน่นอนนี่ ผู้เพีย บ่าวโพไซมาแล้วนะพี่น้องเนาะ เอาซอยจุกับต้มเนาะโพไซเนาะ เอาซอยจุกับต้ม จัดมาคุณพ่อ ซี้นงามๆ แนวนี้เฮาพลาดบ่ได้ รวมมาเลย มันก็เอา เนื้อก็เอา ติดมันก็เอา งามบ่มัน
อันนี้แถม
เอาแถมเลย ละใส่จานเดียวกันมาเลย เอาเป้งๆ 50 ครับ นั่นพี่น้อง เฮามีนายทุนแล้วเนาะครับ กับถือกล้องประคองชีวิตพี่น้องผม เอาต้มน้ำเด้อแม่ก่อน ต้มนี่คือสิได้จ่ายเองนะ เพราะว่าเจ้คุณอย่างนี้แล้ว
ตายบ่เลี้ยง
ขมบ่ขมอยู่ที่แจ่ว เอาบีใส่เอา
มักบีแท้เด้อบี น้องฟ้ากันเรียกเอา
แท้ แท้
บียังเอาไป
โอ้ย
เดี๋ยวเฮากิน เฮากินค่าร้าน กินค่าเขียง กินค่าตลาดกันไปเรื่อยพี่น้องผมนี่ ความจำเครื่องมันได้แค่เฮ็ดจุเท่านั้นพี่น้อง มาช่วงบ่าย 3 ครึ่งเป๊ะๆ เลยพี่น้องผม เทิงต้มนี่วางไว้ท้ายรถก็ได้ โอ้ นี่ก็ได้ โอ้ เราตั้งโต๊ะไว้แล้ว จัดไป เนี่ยแค่อยู่นำคุณพ่อเด้อ คุณพ่ออยู่ไสถามเราเอา
พ่อใหญ่อันนี้อยู่ทางไหน
เอา ซอยกันเห็นพี่น้อง เอาครับ เอาแก้วหนึ่ง ถ้วยไปใส่แก้วมาผู้ใส่ นี่เรามองบ่าวมีมัก เป๊ะ เป๊ะ นี่ นี่ละ มันงาม มื้อนี้มันงาม จัดไป
สุดยอดเลยเด้
มันงาม โอ้ย อย่าเอาขวดมาโชว์เด้อคุณพ่อ
เฮ้ย
บ่คุ้มดีกับยอดวิวหลักหมื่นแล้วไปเจอถืกปรับ 40,000
ยังว่าเขาปีนเป็น
อันนั้น
เขาปีนกระสอบด้วย
เออ มันเป็นบางอันมันก็เป็นลิขสิทธิ์ ซึ่งเฮาก็บ่สามารถสิไปละเมิดลิขสิทธิ์เขาได้ เนื้องามๆ โอ้ย เสือบ่นี่นะ โอ้ย เสืองามๆ เลยพี่น้อง มีบ่เสือ บัดมื้อนั้นงามคัก เฮ็ดแก้ว ซอยมาประดับบารมี ซอยไปโลด
ให้เราหากแตกโลด บ่าวบัวใส่
โอ้ บาดเกาเนื้อปกทางเทิงพี่น้อง เนื้อปกทางเทิง สุดยอดนี่ล่ะ จริงๆ บ่าวมีสิกินแต่ตอนจังซี่เลย
ก็บ่สู้เด้อแบบ
บ่ ซอยลงไปคุณพ่อ จุข่าเขียง ต้มข่าเขียงพี่น้อง มันต้องขนาดนี้ล่ะชีวิต งามๆกันไปเรื่อย มองบ่งามแล้วก็บ่ให้พร้อมดิเพราะว่าเราก็สิจุนำส่วนแน่แก่เฮาก็มีบ่ได้ขาดเนาะคุณพ่อเนาะครับพ่อแย่อันนี้ของเฮาพี่น้องผมอึ้งก็เจอกันโคกกลางคือเก่าพี่น้องผม
ไปโลดเด้อ
บ่ไปนำบ่
บ่ เดี๋ยว
เอาขอแจวก่อนเลยพี่น้องโอ้ยเขียวลืมๆแม่ก่อน
เฮ็ดไร่หยวกกล้วยเฮ็ดต้นบักเพิง
โอ้เฮ็ดต้นบักเพิงเอาเจ้าเฮ็ดไร่เป็นบ่ สถานที่ของเฮาเป๊ะๆ
ต้นบักเพิง
ก็จะได้เนื้อเสือปาดเนื้อเสือน้ำ
อ๋อฟักเนี่ยเสียเอาเนื้อเสือก็ยังสิฟักอยู่ซั่นบ่
บ่ปาดเอาเนื้อเสือ
อ๋อ จัดส่วนที่ดีที่สุดแม่กวนแล้วสิเอาให้ เอาจัดมาจัดมาจังใดก็ได้เบิดพี่น้องเอาต้มอย่าลืมเอาต้มมานำก็แล้วกันเอามาก่อนเลยเบื้องต้น ต้มเด้อแม่กวนบาทนี่พูนมีผักมีไอ้นี่เห็นบ่
มันสิ
เป็นจังใดพี่น้องผม
ความ
ดูแซ่บๆ
ความ
นี่เนี่ย
จิ้มแจ่วกัน
เป็นจังใดดีบ่ ขอจะคำเนี่ยนี่บ้ามีมักจังซี่ดอก
เจ้าว่าเขาว่าเบยออกง่ายผู้คนผู้ขายของคนดีใจแน่
แจ่วคันสูตรบ้ามีมันต้องเข้มข้นนั่งกินพี่น้อง เป็น ไปคุณพ่อแล้วเนี่ย
ตอนนี้เด้อ
อยู่ในหันน่ะมันมีกองสอนอยู่
เดี๋ยวเฮาต้มกินพี่น้อง ต้มว่า มาไอ้ มาครับ มาครับ กับเจ้าของตลาดพี่น้อง
เองล่ะไม่ต้องฮอตเซอร์3นิ้ว ปวดหัวคักเลยนี่โอ้ย
วางยาลูกเนาะ
เจ้าข่อยไปย่างเอาสมพอกินจุ
ยังงูทางโผล่ตัว
ว้ายบ่มั่นใจอย่ามากินในที่นั่นนี่ ต้นใหญ่โพด
ใหญ่หลายกับพะโล้ดิ
เอาเลยครับผมเอาเลยครับเอาเลยผมกินแล้ว
เอาอันนี้บ่เนี่ยอันนี้บ่
เฮ้ยบ่ครับหลายโพด
นี่ละท่าน
นอนแล้วแม่
นี่ข่อยโผล่เด้อเบิดดี
ก็ขยอมกินเอานั่นทอคู่บา <laughs> ก็ยอมก็ได้
นี่
แต่ว่าก็ยอมอยู่นี่ว่าก็ได้เนาะ
ครับ
แซ่บพี่น้อง
เอาทับพี่มาไง
แจ้งไว้ค่ะใส่ถุง
แต่ว่าครับ
แบบเผ็ดขมจัดจ้าน
เฮ็ดแบบลาวเป็นไงวะ
จัดจ้านจอดที่แยก
แบบจังได๋กว่า ใส่อันมักแนวนี้ดอกครับ
เออ ใส่นั่นก่อน
ลูกมีอยู่ไปวางไว้
นี่ ตอนยังสิข่อยมัก ข่อยมักมันอยู่แล้ว ไอ้ตัวนี้แม่นบ่
เออ ตัดตัวนี้เข้าไปบาดนี้ อันเทน่า นี่บ่
นี่บ่ คันเทน่าบ่
คันเทน่า
โอ้ ต้ม สุดยอดเลยบาดนี้ นี่ล่ะนั่งกินกลางตลาดพี่น้องผม
ยังอีบาดนี่ แขกบ่ได้รับเชิญ โอ้ ฮะ เสียตลอด
บ่ได้พร้อม บอกง่ายพร้อม
เดี๋ยวกินมึงละ นี่ครับ พันโฮม
มาสวนเท่าไหร่พี่
9 บาท คือตอนหน่อยเนาะ
โอ้ แต่ว่าแจ่วเราเด็ดดีๆ เนี่ย
เอ๊ะ
แจ่ว
เด็ดอยู่ ดี
เอาแจ่วลงไป แจ่ว
อายเย็นมากเลย
เอาผัก
โอ้ย ให้มันเย็นก่อนแหม
ไปลูกพี่ ลูกพี่ ไป
แจ่วบ่ นี่ล่ะขมตายบ่เอาเลี้ยง
อย่าหันมาเด้อ
แต่จะกินต้มมามีต้มร้านนี้เลยที่บ้ามีประทับใจที่สุด ตอนใหญ่ดี ตอนเป่งๆ แล้วก็
แล้วก็
สะใจย่ำๆ พี่น้อง
แล้วก็นิ่มดีกว่าเนาะ แต่ว่ามันบ่เนี่ย
เอ็นเป็นเอ็นพี่น้องผม
รวม ว่าอัน แล้วรวมหน้าเดี๋ยวของเรา
จักแล้ว ครับ โอ้ ก็มานั่งกินกระดอกกระเดียเนาะพี่น้อง อุ้ย ตอนนี้เป่งๆ เลย
จับ โอเค ลงมาครับพี่น้องมา
โอ้ ครับ บรรยากาศนั่งกินเนาะพี่น้อง ร่องมองรอด
นั่งยองๆ เออ การนั่งยองๆ
มา
เอาก่อนเดี๋ยว เอาก่อน
จุกจุก มันจวดพี่น้องมันจวด
สิได้ไปหาครูบาเนี่ยมันว่าให้เฮ็ดมือนี่เนาะ มือไฟผูกให้
ไฟ มึงไฟพวก
แม่นบุญกฐิน
เจ้าเสี้ยนบังไฟบ่อยู่เสี้ยนมือ
ก็ได้เบิดหลา ได้หมดแต่สดชื่นบ่ได้ว่าแต่หากินเป็นบ่ได้ว่าแต่ว่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เป็น
เฮ้ยคุณพ่อ เฮ้ยคุณพ่อ
เบิดเด้อ กินให้เบิดกินให้เบิดจังเนี้ย
ครับคอยละเลียดละไม่ไปนี่ล่ะ
บ่มีถุงใส่ให้เด้อ พอมีไปไทยบ้านแดงกูเด้อ
มันแดง
มันแดงเลย กูแดง
บ้านแดงโคตรงาม
แดงโพ่นงาม
แดงพ่องามทางไหนบ้าง ใครอยู่บ่วะ
ออกจากสี่แยกเจ้าเสด็จไปประมาณ11 โล ตรงไปอย่างเดียวเลยอ้อนขึ้นไปอย่างนี้เลี้ยวซ้ายเห็นบ่
อันนั้นจากอันเส้นเจ้าเสด็จมันบ่
แม่น
ตรงเห็น อย่างเดียว
อ้อนข้ามไฟแดงไปเห็นบ่
ครับ
ไปฮอดสี่แยกเลี้ยวซ้ายตรงไปอย่างเดียว คนบ้านได้เหยียบ
โอ้ไปฮอดสี่แยกอันเลี้ยวซ้ายไปทางบ้านเอียก่อน
เอ็น
ทั้งไฟทั้งหมี
เออ
นี่ล่ะคนบ้านได้เหยียบมันตายเลย
บ่
ไล่
แคมปาก
แต่ว่ามื้อนี้มันจะเป็นอันนี้จังหน่อยเนาะ
โอ้ยคนหลายกว่านี้
จังหวะมื้อนี้
หลายกว่านี้เท่าไหร่
มื้อนี้จะว่าเป็นย่อมๆบ่คน มาน้องมาแน่งเนาะ
เบิดคือเก่าข่อย
คนย่านฝน
ก็ยังว่าก็ว่าอยู่มันแซ่บเนาะ
มาครับ
เบิดคือเก่าข่อย
มาเอาเลยครับ กูบอกไว้อยู่
เอาบ่นี่เอาบ่นี่
เอาบอกครับเอาเลย
<laughs> อย่าหันมาเด้อ
เอาเลยครับ
ได้แล้วพ่อใหญ่อันนี้
คนหลายอีหลีเด้
หึ
คนหลายอีหลี
ว่าที่เหยียบกินกัน
ฮะ
ว่าที่เหยียบกินกัน
คนหลายอีเดียวช่วง7:30
ว่า
แม่น
โอ้ตลาดเช้า
แม่น
บ้านเนี่ยบ้านแดงดิ
แม่น ไปตามสี่แยกเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดเลย
อืม อืม
จัดการนะแม่แม่ง
ว้าว ก็ยาวลองนั่งกินอ่ะ
แบบว่าต้องลุก
ฟิวได้ ความรู้สึกได้ดีงาม
ประธานวางไหนล่ะประธาน
แบบว่าต้องลุก
ผมดิบอย่างเดียว
ฮะ
นี่ดิบซอสสด
ประธานวางไหนล่ะ บอกไปหาประธานได้ไหม
ก็
เสียตอนเป่งๆเสียตอนเป่งๆ
อืม เรื่อยๆ ไม่ต้องฝาก
เด็ด สดๆ คาเขียง
โอ้ เย็น สิพุดๆ ดีว่ะ สิพุดๆ ดีว่ะ แต่ว่า เพราะว่าอันนี้ก็เงียบดี
แม่นบ่
เป็นเงียบดี
ตอนนี้แม่พี่น้อง เด็ดใช่ปะ
ภารกิจ ผมขายดี
จมแจ่วไปเลย
เอา ตัวเอาไป ไปนั่งขัดสมาธิดีกว่าว่ะ จังคัก
พ่อใหญ่นี่อยู่ที่ไสบุ
พ่อใหญ่นี่คือนั่นมาแท้ พ่อใหญ่นี่แม่
บ่ดงขอสาดนะ
จังน้อยเหลือแต่จานนั่นเนี่ยอีได้เจ้า พ่อใหญ่นี่ก็ได้
ข้อยละว่ามันแซ่บ มันเหลืองดีนะ
แซ่บเลย แต่มันสุดยอดเลย ยามนี่งัวกับมัน ปลากับมัน มันทุกอย่าง
มันเป็นบางตัวเลย
ฮะ
มันเป็นบางตัวเลย
บางตัวอยู่
100 ตัวเนี่ยสิมี 100 ตัวเนี่ยสิมีสามตัว
ไปเบิ่งหนังกลางแปลง
ปูสาดไทยอ่ะ
ปูสาดกินกันเลยพี่น้องบาดนี้
ประเภทต้มเนี่ย โอ้ บ่ต้องตีเลย
อ่ะ ไป ไป
เอาเลยปะ ตามสบายเลย
มื้อเช้าบ่ต้องไป มื้อเช้า
ฮะ
พ่อสิบ่ได้ไป พ่อใหญ่อันนี้
เอาบ่ไปบ่
พ่อใหญ่นี่
พ่อใหญ่นี่บ่ไป พ่อใหญ่นี่บ่ไป
บ่ได้ไป มันสิขาดทีมงาน
โอ้ สิขาดตั้งบ่
บ่ต้องไป
ไม่ไปอีกแล้วฮะ
โอ้ มื้ออื่นว่าเย็นเนาะ บาดนี้คือมันโคกกลางบ่
ไปเจ้าละไป
ไปดอก
ไปลาบ มื้อนี้จุแล้ว ลาบเสียงบ้าเอฟ
ว่ากันพุ่นมันเมาเรื่องเข้าไปบ่
บ่ได้ไป
ไม่ไป
หยุดจะบอก อ๋อ งานดำ
งานบุญ งานบุญเด้อ งานดำมาแล้วมื้อนี้
งานดำ เอามื้ออื่นบุญ
อ่ะ แม่ยังพี่อ่ะ นิมนต์ นิมนต์
นั่งโดนบ่ได้แล้ว
เอาเจอกันคลิปหน้าพี่น้องผม พ่อไป ความจำเต็ม <laughs> อย่าว่ากัน หาลบบางคลิปก่อน อาจสิเสียบรรยากาศไปแน่ ก็อย่าว่า ว่ามีความจำเต็ม 128 กิก รัวถ่ายวิดีโออย่างเดียว แต่ว่าอันนี้สุดยอดอีหลีเด้อนี่ นี่คุณพ่อ
มันเป็นมัน
มาอยู่บ่ แม่นบ่
พ่อใหญ่มักแบบว่าไปจุ่มน้ำฮ้อนจักหน่อย เพราะมันหดๆ
บ่ โอ้ คันจุ่มน้ำฮ้อนมันดีบ่
เออ
เห็นพองหน่อยเห็นบ่
เนี่ย บ่ได้พอง มันแข็งเขา มันแข็งเขาบ่นี่ มันสิยำดีกว่านี่
ครับผม แล้วมันสินี่ก็กันเห็นบ่
บ่ได้เฮ็ดมันสุกเด้ ไปจุ่มน้ำฮ้อนนะครับ มันสิ